Check one.
อย่าลืมเปิดเครื่องนะครับ <laughs>
ก่อนรับชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับ เพิ่มไปที่ทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทาง Audiocity นะครับ
สวัสดีครับผมนัท Audiocity นะครับวันนี้ครับพบกับช่วงรีวิวอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ครับผมมารีวิวเป็นไมโครโฟนไร้สายนะครับแบบไมค์คู่นะครับยี่ห้อ Sherman นะครับรุ่น MIC สามสามศูนย์ ครับสำหรับไมค์ลอยชุดนี้นะครับก็จะมาพร้อมกล่องอลูมิเนียมนะครับสวยงามนะครับตอนนี้ครับผมได้แกะเอาอุปกรณ์ข้างในออกมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะได้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับอย่างแรกที่เราจะได้นะครับก็เป็นตัวรับนะครับหนึ่งเครื่องนะครับแล้วก็เป็นไมค์ลอยครับหนึ่งคู่นะครับอันนี้ก็เป็นเสาสัญญาณนะครับเป็นเสาอากาศสำหรับติดที่ตัวรับนะครับหนึ่งคู่ครับมีปลั๊กไฟ เอ ซี นะครับอันนี้เป็นสาย phone unbalance นะครับไว้สำหรับเชื่อมต่อตัวรับเข้ากับลำโพงนะครับสาย ยู เอส บี นะครับให้มาสองเส้นนะครับไว้ชาร์จไมโครโฟนครับสุดท้ายนะครับเป็นถ่านนะครับสี่ก้อนนะครับโดยถ่านสี่ก้อนนี้ครับจะเป็นถ่านชาร์จนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าของตัวรับสัญญาณก่อนนะครับฝั่งซ้ายมือเนี่ยจะเป็นช่องสำหรับเสียบสาย ยู เอส บี นะครับสองช่องนะครับไว้สำหรับเสียบชาร์จไมค์ลอยของเราได้ครับถัดมาครับก็จะเป็น volume ของไมค์ A นะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นหน้าจอแสดงผลนะครับด้านนี้ครับเป็น volume ของไมค์ B นะครับทั้งสองไมค์จะสามารถแยกปรับเลเวลกันได้อย่างอิสระนะครับสำหรับด้านหลังครับอันนี้เป็นช่องสำหรับเสียบเสาอากาศนะครับก็จะมีมาให้สองอันนะครับตรงนี้ครับเป็นช่อง Mic Out นะครับไว้สำหรับเสียบสาย phone เข้ากับลำโพงของเรานะครับแล้วก็มีเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ Output นะครับมีมาให้สองช่องนะครับสุดท้ายก็เป็นช่องสำหรับเสียบสาย เอ ซี ครับเดี๋ยวเรามาดูที่ไมโครโฟนกันต่อนะครับไมโครโฟนนะครับก็จะมีรูปร่างแบบนี้นะครับที่ก้นไมค์นะครับก็จะมีช่องสำหรับเสียบสาย ยู เอส บี นะครับไว้ชาร์จไฟได้สำหรับวิธีใส่ถ่านนะครับเราก็หมุนออกมานะครับจะเป็นช่องใส่ถ่านเป็นถ่าน สอง เอ สองก้อนนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับผมจะทดสอบเสียงให้ฟังกันครับว่าเสียงจะเป็นยังไงนะครับครับก่อนอื่นครับเราก็นำเสาสัญญาณไปติดที่ตัวรับก่อนนะครับ เมื่อเราติดเสาสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็นำสายโฟนนะครับเสียบเข้าที่ตัวเครื่องนะครับแล้วก็นำอีกด้านหนึ่งเสียบเข้ากับลำโพงนะครับ
Check one.
อย่าลืมเปิดเครื่องนะครับ <laughs> เปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมุน volume ขึ้นนะครับตอนนี้ผมก็ทำการต่อกับลำโพงเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับเป็นการทดสอบนะครับก็สำหรับสเปคของไมค์ตัวนี้นะครับก็จะเป็นคลื่นความถี่แบบ UHF นะครับระยะการส่งสัญญาณเนี่ยก็จะประมาณ หกสิบ เมตรแล้วก็ไมค์ตัวนี้นะครับก็จะตอบสนองความถี่ที่ สี่สิบ เฮิรตซ์ถึง ยี่สิบ เค เฮิรตซ์นะครับก็ถือว่าตอบสนองได้กว้างมากๆเลยนะครับเหมาะสำหรับงานร้องเพลงหรืองานพูดทั่วไปนะครับเสียงที่ทุกท่านได้ยินในคลิปตอนนี้นะครับอาจจะไม่เหมือนของจริงนะครับก็แนะนำให้มาชมที่ร้านเลยดีกว่านะครับใครที่สนใจนะครับก็สามารถเข้ามาชมได้ที่ร้าน Audiocity นะครับสาขา ซี ดี ซี ครับหรือคลิกเข้ามาชมได้ที่เว็บไซต์ audiocity to you dot com นะครับและถ้าหากถูกใจคลิปนี้ครับก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ